ผลกรรมตามทันแล้ว ศาลสั่งให้ประหารสถานเดียว ผอ.กอล์ฟ ชิงทองลพบุรี ชี้ สารภาพ เพราะจำนนไม่ลดโทษ ศาลพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว ผอ.กอล์ฟ คดีชิงทองลพบุรี ยิงคนตาย 3 ศพ บาดเจ็บ 4 ราย รวม 9 ข้อหา พร้อมชดใช้เหยื่อ 10 ราย ศาลพิเคราะห์ผิดจริง คำสารภาพไม่เป็นประโยชน์ จำนนต่อหลักฐาน ไม่ได้มอบตัว เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 27 สิงหาคม 2563 ศาลอาญา ศาลได้นัดฟังคำพิพากษา คดีหมายเลขดำ อ409/63 ที่พนักงานอัยการ คดีอาญา 6 เป็นโจทก์ฟ้องนายประสิทธิชัยเขาแก้ว หรือผอ.กอล์ฟ อายุ 38 ปี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสิงห์บุรี เป็นจำเลยในความผิด ฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น โดยใช้อาวุธปืน และยานพาหนะ เพื่อสะดวกแก่การชิงทรัพย์ และหลบหนี มีและใช้อาวุธปืนอื่น ๆ รวม 9 ข้อหา มีผู้เสียหายเข้าร่วมเป็นโจทก์และเรียกค่าสินไหมทดแทน รวม 10 ราย อัยการฟ้องว่า วันที่ 9 มกราคม 2563 เวลากลางคืน จำเลยได้ใช้อาวุธปืน ขนาด 9 มม ติดท่อเก็บเสียง บุกเข้าไปในร้านทองออโรรา สาขาห้างสรรพสินค้าโรบินสัน จังหวัดลพบุรี แล้วยิงใส่ จนทำให้เด็กชายพานุวิทย์วงอยู่ อายุ 2 ขวบ ถูกยิงที่ศีรษะ นายธีรชัดนิ่มมา ถูกยิงที่ใบหน้า นางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์ ถูกยิงที่ท้อง รวมผู้เสียชีวิต 3 ราย และนางสุภาวดีชุนสนิท ถูกยิงที่ท้อง นายประเสริฐคงลี ถูกยิงที่หน้าอกขวา นางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้ว ถูกยิงที่อก นายยุทธการชุนสนิท ถูกยิงที่หน้าอก รวม 4 คน ได้รับบาดเจ็บสาหัส นำส่งโรงพยาบาล พระนารายณ์มหาราช พร้อมนำของกลาง ทองคำรูปประพันธ์ 31 เส้น มูลค่าราว 650,000 บาท หลบหนี โดยขี่จักรยานยนต์ฟีโน่ หลบหนีจากห้างไป ต่อมาวันที่ 22 มกราคม 2563 เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมจำเลยได้ พร้อมสร้อยทองของกลาง จำเลยให้การรับสารภาพตลอดตามฟ้อง แต่เนื่องจากคดีมีโทษสูงถึงประหารชีวิต ศาลจึงต้องตั้งทนายให้จำเลย ทั้งนี้ อัยการได้นำพยานบุคคล พยานวัตถุ เข้าสืบหลายปาก จำเลยไม่ต่อสู้คดี โดยราชทัณฑ์จะเบิกตัวจำเลยจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มาถึงศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกในเวลา 7:30 น.โดยมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ศาลพิพากษาว่าพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์มีประจักษ์พยานคือนางสาวธิดารัตน์อินทองคนขายไอศครีมนายประเสริฐคงลีรปภ.ห้างโรบินสันกับพยานอื่นรวม4ปากเบิกความสอดคล้องกันว่าวันเกิดเหตุเวลา 21 นาฬิกา มีชายสวมชุดโม่งดำเห็นลูกตาสวมเสื้อยืดแขนยาวยี่ห้อไนกี้กางเกงขายาวลายพรางรองเท้าอาดิดาสเข้ามาทางประตูหน้าใช้ปืนพกกึ่งอัตโนมัติยิงผู้ตายทั้ง3กับผู้บาดเจ็บทั้ง4แล้วชิงเอาทอง โดยยืนที่ตู้แสดงสินค้าพยานที่เป็นพนักงานขายทองได้กดสัญญาณแจ้งภัยจำเลยได้ข่มขู่ว่าใครกดสัญญาณให้ออกมาเมื่อได้ทองแล้วก็หลบหนีไปทางประตูโดยมีภาพจากทีวีวงจรปิดบันทึกได้สอดคล้องกับประจักษ์พยาน พยานซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ5นายเบิกความว่าจากการตรวจที่เกิดเหตุร่องรอย DNA ภาพจากทีวีวงจรปิดพบว่าคนร้ายเป็นชายไทยสูง 170 เซนติเมตรขากระเพกคล้ายกับคนบาดเจ็บที่เข่าใช้อาวุธปืนยี่ห้อ CZ 75 ขนาด 9 มม.มีศูนย์หลังปิดตายมีรูและลำกล้อง 6 ร่องเวียนขวาใช้กระสุนรูเกอร์ยี่ห้อ NRC เป็นกระสุนสังหารหรือ PowerPoint มีตำหนิที่เหล็กคัดปลอกที่ทำให้เกิดรอยตำหนิที่หัวกระสุนและเกิดเศษกระสุน กับนกตีจานกระสุนที่ทำให้เกิดตำหนิที่ปลอกกระสุน 13 ปลอกที่เก็บได้เมื่อยิงแล้วจะเกิดเศษกระสุนตามที่เก็บตัวอย่างมาได้และพบว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีแดงล้อดำติดสติกเกอร์ที่บังโคลน ทะเบียนบชท872ลพบุรีวิ่งมาจากทางหลวง336แล้ววิ่งกลับไปยังถนนสายลพบุรีสิงห์บุรี เจ้าพนักงานตำรวจออกสืบสวนที่มาของท่อเก็บเสียงทราบว่าแหล่งผลิตในประเทศไทยจึงไปสืบสวนจากร้านขายอุปกรณ์ปืนทางอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่ง พบว่ามีนายนิรันดร์สุขใสกับพวกเป็นคนขายให้การว่าจำเลยเป็นคนติดต่อขอซื้อท่อเก็บเสียง ยี่ห้อ SWR ขนาดยาว 21 ซม.เมื่อซื้อแล้วก็ลองปืนที่หลังบ้านจึงเก็บเศษกระสุนกับหัวกระสุนไปตรวจพบว่าตรงกับหัวกระสุนเศษกระสุนที่ยึดได้ในที่เกิดเหตุ การสืบสวนพบว่าปืนที่ใช้ยิงคือปืน CZ SE01 Technical ติดรางไฟฉายทะเบียนกท5077เป็นปืนของพ่อจำเลยซึ่งได้รับอนุญาตให้มีปืนและพบว่าจำเลยไม่ได้รับอนุญาตให้มีและไม่ได้รับอนุญาตให้พกพาจึงไปยึดมาตรวจพร้อมซองกระสุน2อันบิดาจำเลยให้การว่าวันเกิดเหตุจำเลยออกไปนอกบ้านกลับมา 21 นาฬิกาเศษแล้วเอาปืนไปล้างมีกระเป๋าบรรจุสิ่งของมาด้วย ทางสืบสวนพบว่า จำเลยได้ใช้รองเท้าอาดิดาสเบอร์ 45 ตรงกับรอยที่ตู้แสดงสินค้า เสื้อยืดยี่ห้อไนกี้ กางเกงลายพราง ใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย คล้ายตัวการ์ตูนในเกมคอมพิวเตอร์ จำเลยเดินขากระเพลก เพราะบาดเจ็บตรงกับใบแพทย์ ใช้รถจักรยานยนต์ของพ่อตา กับใช้ปืนของบิดา และไม่อยู่บ้านในเวลาเกิดเหตุ ตำรวจจึงมุ่งไปที่จำเลย ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนวัดโพชัย จังหวัดสิงห์บุรี จึงนำตัวมาสอบสวน หลังจากขับรถเก๋งทะเบียนกไก่ต่อเต่า 8640 ลพบุรี ออกจากบ้าน และตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ พบว่าเคยไปที่ร้านทองออโรราที่เกิดเหตุ จำเลยให้การว่าวันเกิดเหตุไปพบเพื่อน แต่ที่จริงไม่ได้ไป จำเลยกลับบ้านในเวลาใกล้เคียงเวลาเกิดเหตุ จำเลยมีหนี้สินจำนวนมากในสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ภรรยาจำเลยเองก็ยังสงสัยว่าจะเป็นคนร้าย เพราะเห็นภาพในท่าเดิน เป้ เครื่องแต่งกาย กระเป๋า ก็ตรงกับคนร้าย จำเลยให้การรับสารภาพว่าจำเลยทำผิดจริง แต่ได้ยับยั้งกลับใจ ด้วยการพยายามยกเลิกแผนการแล้วย้อนกลับ แต่ทำไปเพราะความคิดชั่ววูบ ส่วนที่ยิงคนตายเพราะสำคัญผิดในข้อเท็จจริงว่าคนตายมีอาวุธ ตนบรรเทาผลร้ายโดยถอดเสื้อผ้าทิ้งเพื่อให้ตำรวจติดตามได้ และเป็นผู้เคยประกอบคุณงามความดี ศาลพิเคราะห์ว่าลักษณะจำเลย ร่องรอยต่างๆ อาวุธ ประกอบคำรับสารภาพ ฟังว่าจำเลยคือคนร้าย และคำสารภาพเกิด เพราะจำนนต่อพยานหลักฐาน และไม่เป็นประโยชน์ จำเลยไม่ได้มอบตัว ไม่ได้รู้แก่โทษ พฤติการเป็นภัยร้ายแรง ขณะที่พยานหลักฐาน โจทก์มั่นคง ฟังว่าจำเลยผิดตามฟ้อง ฐานฆ่าผู้อื่น โดยปกปิดการกระทำของตน ฆ่าเพื่อความสะดวกในการหลบหนี และฆ่าผู้อื่นโดยพลาด ฐานชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธ ใช้ยานพาหนะ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ให้ประหารชีวิต ข้อหาพกพาอาวุธปืน ยิงอาวุธปืน ใช้อาวุธปืนของผู้อื่น เป็นความผิดลงโทษจำคุก 6 เดือน ถึง 3 ปี ปรับ 1,000 บาท เมื่อลงโทษประหารชีวิต เป็นบทหนักแล้ว คงให้รับโทษประหารสถานเดียว ส่วนค่าเสียหาย เห็นว่าการกระทำของจำเลย เป็นการละเมิดให้ผู้อื่นตาย และบาดเจ็บ ขาดไร้อุปการะ จึงให้ใช้ค่าเสียหาย แก่ผู้เสียหายทั้ง 10 ราย ตั้งแต่ 90,000 บาท ถึง 2.2 ล้านบาท แตกต่างกันไปพร้อมดอกเบี้ย หลังฟังคำพิพากษา มารดาของผอ.กอล์ฟ ถึงกับร้องไห้ซบบิดาจำเลย ส่วนจำเลยลุกขึ้นไปก้มกราบผู้เสียหาย ทีละคน พูดว่าขอโทษครับ ผู้เสียหายก็รับไหว้ โดยจำเลยมีในตาแดงก่ำ และกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เสียใจกับสิ่งที่ทำไป และยอมรับในโทษที่ได้รับ